ทุกคนวันนี้นะบูพาทุกคนมาเที่ยว one day trip นะครับที่ล้ง 1919 นะครับทุกคนก็สถานที่แห่งนี้นะทุกคนก็ตอนนี้ก็คือบรรยากาศเงียบเหงามาก ใครอยากจะมาถ่ายรูปนะครับก็รีบมาที่นี่นะทุกคนใครอยากได้ feel สไตล์แบบว่าจีนจีนแล้วก็แบบว่า traditional นะก็มาที่นี่นะครับที่นี่นะเหมาะแก่การถ่ายรูปนะครับทุกคนแล้วก็มีการจัดนิทรรศการนู่นนี่นั่นด้วยนะครับก็ล้ง 1919 นะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน ทุกคนได้เลข 41 นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่าว่าดีหรือไม่ดีนะ อันนี้นะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะเปิดทำแพลตฟอร์ม IG ขึ้นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับทุกคนไปติดตามกันได้นะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยอ่ะ ทุกคนได้ในสิ่งที่ผมชอบมากนะครับ เขาบอกว่าใบ 41 นะจะมีชื่อเสียงแล้วก็ผลประโยชน์มากมายลำบากก่อนแล้วก็จะสบายนะ แต่ทุกวันนี้ผมก็ลำบากทุกวันเลยนะครับ แล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้ แล้วก็ <laughs> ถามเรื่องเจ็บไข้จะได้หมอก็รักษานะครับทุกคนจบ ทุกคนตะกี้นะครับศาลเจ้าแม่มาโจเนี่ยที่บุมเข้าไปไหว้นะครับ ตรงนั้นเนี่ยมีอายุมากกว่า 180 ปีนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นศูนย์รวมใจของชาวจีนในไทยนะครับทุกคนก็วัฒนธรรมสวยงามมาก อย่างที่บุมบอกเลยก็ ทุกอย่างเหมือนจีนหมด อันนี้คือเขาไม่ได้สร้างขึ้นมานะ เขาต้องใช้คำว่าบูรณะนะครับทุกคน ทุกคนครับมีอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปกันนะครับ คือภาพจิตรกรรมจีนบนฝาผนังชั้น 2ปะ ขึ้นไปดูกันว่าด้านบนมีอะไรบ้างโอ้ยบันไดไม้ทุกคนเดินดีๆนะ นี่คือด้านนู้นเขาไม่เปิดนะเขาเปิดแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ ปะเดี๋ยวเราไปดูกันโอ้ทุกคนบรรยากาศแบบ จีนมากจีนจ๋าเลยนี่แสงที่เขาเปิดไฟเหรอ ใช่แสงที่เขาเปิดไฟ ก็เดี๋ยวเรา ขอพรกันดีกว่า ทุกคนครับ อันนี้นะฝาผนังนี่ทุกคนจิตรกรรมฝาผนังที่เขาใช้พู่กันจีนวาดนะครับ งดงามมาก ส่วนอันนี้นะพระเทพเคยมาที่นี่ด้วยนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นห้องที่เขาเคยมา ส่วนอันนี้นะเป็นนี่ลายเซ็นของน่าจะเป็นลายเซ็นของพระเทพนะครับ อันนี้ ทุกคนก็เนื้อที่ประมาณนะครับ เนื้อที่ตรงนี้น่าจะประมาณ 6 ไร่นะ ตามที่บูมอ่านเข้ามานะครับ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศเงียบแล้วทุกคน แต่ว่าใครจะมาถ่ายรูปก็แนะนำมาถ่ายรูปได้ บรรยากาศ feeling เหมือนการอยู่ประเทศจีนเลยนะครับ ก็ที่ตรงนี้นะทุกคนเป็นที่ของพญาพิสารสุพลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตระกูลหวังหลี่เข้ามาซื้อ เนื้อที่ตรงนี้นะสมัยก่อนนะครับ ก็คือเขาเอาไว้เป็นรองรับเรือนะครับทำการค้าขายกันหัวประเทศใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้อาคารเนี่ยทุกคนเห็นอาคารไหมมันจะเป็นอาคารเก่าแก่หมดเลย ซึ่งเขามาบูรณะกันนะครับ แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยเขาบอกว่าที่ตรงนี้จะเป็นที่ wellness นะทุกคนก็คือพวกศูนย์สุขภาพครบวงจรนะ แต่น่าจะเป็นปี 2569 นะครับ ตอนนี้แต่ว่าใครอยากมาถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปกันได้นะครับทุกคน แล้วก็เดินไปตรงนู้นนะ เป็นท่าเรือนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท่าเรือสวยไหมนะครับ แต่บรรยากาศทุกอย่างได้หมดเลยนะ บุมชอบมากๆนะ แล้วก็มีศาลเจ้าแม่มาโจนะ ที่บุมเก็บภาพให้ทุกคนดูนะครับ ก็สามารถเข้าไปไหว้กันได้นะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูท่าเรือกัน อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ แต่ก่อนนะบุมเคยเห็นอยู่ว่าแต่ก่อนนะมันมีร้านเปิดเต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าบุมมาไม่ทันนะครับ โอเคมาทุกคน อันนี้นะครับก็คือสมัยก่อนนะเรือนะมันสามารถขึ้นจากตรงนี้ได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้บุมไม่มั่นใจว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า แต่ทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ มันมี 2 ชื่อนะครับล้ง 1919 นะ หรือท่าเรือหวังหลี่ หวังหลี่ก็คือเจ้าของนะปัจจุบันนะครับมีท่าเรือหวังหลี่นะแล้วก็ศาลเจ้าแม่มาโจนะ ก็ที่บุมบอกว่า 180 ปีนั่นแหละ แล้วก็ทุกคนใครจะมาเที่ยวมาถ่ายรูปนะ มาถ่ายกันได้ แต่ว่าวันนี้บุมไปจอดที่ไอคอนสยามนะ ซึ่งเดินไกลอยู่นะประมาณ 950 เมตร ใครจะมาถ่ายรูปสามารถมาจอดรถตรงนี้ได้เลย ฝั่งตรงกันข้ามทุกคน คนมาน้อยอยู่ มาจอดกันได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่มีที่จอด ที่จอดก็ประมาณไร่กว่าๆได้มั้งนะครับป้าทุกคน เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ เฮ้ยทุกคนเราอยู่กันเชียงใหม่เหรอฮะ ไม่ใช่นะทุกคนเราอยู่กันที่ล้ง 1919 นะผมเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึงนะอยู่ตรงหน้าถนนใหญ่เดี๋ยวลองไปกินกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเพราะในนั้นน่ะไม่ได้มีของขายทุกคนที่จอดรถนะครับใครจะมานะจอดรถตรงนู่นได้เลย แล้วก็เดินเข้ามาในล้งตรงนี้นะครับไม่ต้องไปจอดที่ไอคอนสยามนะเพราะว่ามันไม่มีใครมา ไปก็เดี๋ยวเราเดินกลับไปทุกคนใครจะมาก็นั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับห่างจากตัวไอคอนอะประมาณ 950 เมตรนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูของกินกัน ทุกคนอันนี้บรรยากาศสองข้างทางนะตอนที่เราเดินเข้ามาแล้วก็กำลังจะออกนะครับ คือบรรยากาศร่มรื่นมากทุกคนคือแบบว่า มีมนต์เสน่ห์อยู่ไหมโอมว่ามีมนต์เสน่ห์ใช่ไหม
ใช่
ของความเป็นอะไรโบราณโบราณนิดๆร่มรื่นต้นไม้สองข้างทาง
ใช่
นะ
มันจะมีความแบบ เขาเรียกอะไรอะความเก่าความวินเทจนิดนึง
เออใช่วินเทจนะทุกคนก็เนี่ยแหละผมชอบบรรยากาศอะไรแบบนี้มาก ถึงแล้วทุกคนร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาร้านนี้นะครับ นี่ร้านนี้เลยร้านนี้เลย ปะเข้ามา ทุกคนสั่งไปแล้วนะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กปลาต้มยำแล้วเรามารีวิวกันนะอยู่แถวๆลงนะครับ
อยู่แต่อยู่ตรงถนนใหญ่
1919ก่อนที่จะถึงเข้าซอยลงนะครับ เฮ้ย มาแล้วทุกคนคนเลยนะ ทุกคน น้ำซุปอร่อยมาก ทุกคนมันชอบก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้มากคือแบบก๋วยเตี๋ยวต้มยำแต่ว่าแบบ ออกโบราณโบราณอย่างเงี้ยอร่อยมากทุกคนมาทานกันได้นะครับ
ขออนุญาต
อร่อยมาก อ่ะก้องฟ้าลูกชิ้นปลารือชานะครับ เฮ้ยคำใหญ่ไปไหมอะ
เอาที่สบายใจเลยเพราะทุกคำที่บูมกินอร่อยทุกคำ
ใช่แล้ว
อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ทุกคนครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ กับอีกคลิปหนึ่งนะที่บูมพาไปล้ง1919 แล้วก็ มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ทุกคนเดี๋ยวก็ ขอตัวกินก่อนแล้วทุกคนฝากกดติดตามด้วยนะคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน เอาเป็นว่าใครชอบของกินนะครับ ไม่ควรพลาด เพราะเราจะไปรีวิวอาหารสักอย่างหนึ่ง5ร้านในเวลาเดียวกัน ทุกคนไปติดตามกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า